ครับ มาดูวิธีการเพาะนกหงส์หยก โดยระบบกรงรวม ให้ได้ลูก เป็นที่น่าพอใจ แก้ปัญหาต่างๆในการจิกตีกันแย่งรังกัน ลองดูผลผลิตที่พอได้นะครับ อันนี้พ่อแม่นก พ่อนก แต่ส่วนมีส่วนหนึ่งที่ แยกออกไปแล้วคือเป็นลูกนก ประมาณสิบกว่าตัวเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา รังลูกมะพร้าวนะครับ เนี่ยสังเกตได้ครับพ่อแม่เพิ่งจะเข้าไปทำรัง ลูกเพิ่งจะลงรังไปนะครับ คู่นี้ คู่นี้ก็ลูกเพิ่งจะลงรังไปได้เมื่อ เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังนี้ว่าง หลังนี้ว่างครับ อ่าหลังนี้ครับ ลูกหนึ่งสอง สามสี่ตัว ลูกสี่ตัวนะครับคอกนี้จะมีตัวเล็กสุดอยู่ตัวหนึ่ง ก็ต้องลุ้นดูครับว่าตัวเล็กจะรอดหรือเปล่า แต่โดยทั่วไปจะจะรอดนะครับ ประมาณสามตัวสี่ตัวทุกคอก ดี ดีตรงที่ เราไม่ต้องเสียเวลาในการดูแล พ่อแม่นกจำนวนมากๆในการเพาะ ถ้าเกิดเราทำกรงเดียวกรงแยก จะเสียเวลาในการดูแลค่อนข้างจะสูง แต่ว่าผลผลิต กรงแยกกรงเดียวก็ ก็จะสูงกว่าครับ สามสี่ ตัวทุก ทุกคอกที่เขาได้กันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เน้นอะไรมากมายเราทำ แต่ก็ ถามว่าได้ไหมได้ หักลบค่าอาหารค่าก็ยังได้กำไร ไม่ขาดทุน นี่ครับ ถ้าเกิดเราทำนกประมาณสิบคู่ ดูลูกมะพร้าวครับ ผมจะแขวนลูกมะพร้าวอยู่ประมาณสิบสองใบ สิบสองใบสิบสามใบ เราต้องแขวนให้เยอะกว่าจำนวนพ่อแม่พันธุ์นกที่มีอยู่ในในกรงครับ เพื่อป้องกันการจิก แย่งรังตี บางทีก็คาบ ลงเข้าไปจิกลูกนกในรังที่กำลังเลี้ยงอยู่ เข้าไปคาบออกมา เพื่อที่จะแย่งรังกัน ถ้าเกิดเราทำลูกมะพร้าวให้เยอะๆไว้ ปัญหาในการแย่งรังก็จะน้อยลง ส่วนเรื่องการจัดการเรื่องอาหาร อาหารใช้ระบบแขวนลอย อันนี้ลองทำเองครับ ด้านล่างก็จะเป็นถาดกระเบื้อง ป้องกันการคุ้ยเขี่ย ถ้ากระตกลงมานกก็ยังสามารถเก็บกินได้ ลดการสิ้นเปลืองของอาหาร ช่วยประหยัดได้อีกอีก อีกหน่อยหนึ่ง ครับลองดูครับ ลองไปปรับใช้ดูครับ